จำกัดมหาชน ขอบคุณ ดี แท็ก ทู ห้า จี Happiness Express สัญญาณความสุขเร็วแรงทั่วไทย รวมถึงธุรกิจ ห้า ดาว สร้างงานสร้างอาชีพ โทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย รถกระบะมิตซูบิชิไททันพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการ บริษัททวินสเปเชียลจำกัด ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับคู่นี้นี่สองยกที่ผ่านมาว่าสนุกแล้วนะครับยกนี้นี่ออกมาเร่งออกอาวุธกันเต็มตัวแล้วมาดูว่าโชคนิรันดร์นี่มวยขวานะครับจะตีนซ้ายหน้าแล้วก็ฮุกซ้ายถือว่าแม่นนะครับธงชัยมาชิงเดินก่อนเบียดเข้าไปปล้ำในเตี้ยกว่านะครับแต่พยายามจะขึ้นบนปล้ำในสู้เลยครับเกมการชกถือว่าแลกกันสนุกนะครับแล้วก็ยังคงเดินต่อเนื่องดูว่าใครเดินนี่ได้เปรียบครับคู่นี้
โอ้โหหมัดครับทั้งหน้าทั้งลำตัวครับโชคนิรันดร์แทงซ้ายครับพยายามขึ้นคอขึ้นคอขึ้นคอแทงซ้ายครับ ธงชัยเองก็พยายามเกี่ยวไว้ครับ โอ้หนักแรงทั้งคู่ครับ แล้วค่ายใหญ่ค่ายดังทั้งคู่ครับมุมแดงลูกศิษย์ของพี่นุ้ยสี่มุมเมืองน้ำเงินลูกศิษย์ของผู้กองรัฐของพี่โจเอาโอ้ยแลกกันแบบนี้ครับแลกกันแบบนี้ครับขวาขวาหมัดซ้ายมาเจอแข้งซ้ายครับครึ่งแข้งครึ่งเข่าแล้วนี่พยายามตั้งกำแพงขวางไว้เลยครับธงชัย
มาดูครับ มาหวั่นใจจะไม่ครบห้ายกหรือเปล่าเนี่ยครับโอ้โหใส่กันแบบนี้เลยครับดู มาประเภทใจเกินร้อยด้วยกันทั้งคู่ค่ายใหญ่ยี่ห้อดัง มาไฟแดงอยู่กับพี่นุ้ยสี่มุมเมืองน้ำเงินครับอยู่กับท่านผู้กองรันสารคามโอ้โหดูครับเดือดจริงๆอ่าตอนนี้มาอาจารย์ดอนชัยมาลากมากลางเวทีดูครับโอ้โห นี่ครับมา ขาไว้ขาไว้ขาไว้ป้ายไว้ป้ายไว้มาตีกันไม่ถนัดแยกก่อนครับ
โอ้เรียกว่าเบียดกันไฟแลบเลยนะครับคู่นี้ต่างฝ่ายต่างโดนนะครับ ไม่มีใครยอมใครเอาโชคนิรันดร์โดนพลิกเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปเหมือนกันธงชัยทีมงานนี่สั่งเดินเลยนะครับเบียดโอ้โหโชคนิรันดร์นี่ล็อกเอาไว้จับบนนะครับแล้วก็ตีได้สวยๆเหมือนกันอยู่ที่ว่าธงชัยแล้วนะครับตอนนี้อาวุธหนักๆแรงๆนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดนี่ต้องงัดออกมาเยอะๆครับ
ขยับเข้าไปครับโชคนิรันดร์ครับโอ้ต่างคนต่างเตะครับใจตรงกันเอามีเขี่ยล่างหน่อยธงชัย ตั้งกำแพงไว้ตั้งกำแพงไว้โอ้โหสับมาครับอืม แยกมาแป๊บหนึ่งครับ ห่างๆเชือกมาตรงกลางกลางครับแล้วก็โชคนิรันดร์เดินเข้าไปสืบเข้าไปเจอแข้งซ้ายเตะซ้ายคืนอ่าแข้งขวาของธงชัยวงในมัดแล้วพยายามมัดแล้วนี่ครับตีซ้ายไปครับ ช่วงปลายแล้วนะครับยกที่สามมาพักแป๊บเดียวครับ
ภายในครบวงจรโทรไปที่ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ตองสอง ตองแปดพร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยและ เจ เจ ปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้น เจ เจ ขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับออกมาชิงเดินเลยนะครับธงชัยเตี้ยกว่าสั้นกว่าต้องเบียดต้องเดินเข้าหาทีมงานนะสั่งเดินตลอดฝ่ายน้ำเงินเองทีมงานก็บอกให้เดินนะครับแต่ตอนนี้มาชกในเกมตั้งรับเอาสายยาวๆมาแล้วครับเบียดเข้าไปโอ้โหเรียกว่าโชคนิรันดร์เองนี่ก็มีโต้ตลอดนะครับมาดูกันที่วงในโอ้จังหวะนี้เป็นทางธงชัยนะครับที่ล็อกคอแล้วก็กระทุ้งได้สวยๆครับ
โอ้โหเข่ามาสักครู่ครับยัดได้น้ำได้เนื้อเลยแหละครับธงชัยครับที่มุมน้ำเงินของโชคนิรันดร์นี่พี่หนุ่มเดินสายบอกเอาไปสามหมื่นครับ พยายามเร่งพยายามขวางหน่อยครับวงในครับ อ้าวล็อกไว้รัดไว้เด้งมาเข่าซ้ายของธงชัยครับ โอ้แกเด้งเสร็จเนี่ยครับ ขาแกยกเป็นกำแพงคาไว้เลยครับธงชัยครับ โชคนิรันดร์ศอกนำไปก่อนเจอเข่าของธงชัยสับมาธงชัยโชคนิรันดร์ พยายามบิดโอ้โหแข้งขวาครับแหมแต่ตัวเองก็หัวออกไปนอกเชือกเหมือนกันนะครับโชคนิรันดร์ครับถูกคู่เหลือเกินพี่บอลคู่นี้
ครับ โอ้ยนี่ครับ ว่าประเภทดูครับ นี่ครับซ้ายปลายเสียบเข่าโอ้โหดู โอ้ยแดงธงชัยน้ำเงินโชคนิรันดร์ ติดมุมนิดหนึ่งครับแกะแยกออกมาก่อน
เรียกว่ามาได้จังหวะล็อกแล้วก็กระทุ้งเข่านี่สวยๆนะครับธงชัยแต่ว่าโชคนิรันดร์ก็ไม่สนนี่แหละครับซ้ายหน้าเล่นเอาเม็ดนี้นี่ล้มทั้งยืนไปเหมือนกันเอาขยับเข้าไปพยายามจะเบียดโอ้โห มาโดนบิดลงไปอีกแล้วครับโชคนิรันดร์เอามาดูกันนะครับกรรมการบอกให้แยกนะครับลุกขึ้นมาสู้กันต่อ ดูว่าจะเดินเดินต่อเนื่องเลี้ยวแรงทำท่าจะยุบจะย่นไปแล้วนะครับโชคนิรันดร์
โอ้โหแผ่วให้เห็นไม่ได้นะครับแม่จังหวะแบบนี้ครับ อืม แงะมาหน่อยแยกมาหน่อยครับ อ้าวต่างคนต่างเตะแล้วหมัดขวาโชคนิรันดร์เจอแข้งซ้ายธงชัยครับแทงซ้ายไปโชคนิรันดร์ อืมเนี่ยครับ อ่าไม่ยอมมีใครจะปล่อยกันแล้วขอพักแป๊บหนึ่งครับ แหมใส่กันมาโอ้โหดูครับ แทงเข่าขวาไปครับนี่ครับแม่เกี่ยวล่างมาแล้วเตะซ้ายครับธงชัย แข้งขวาจับได้เกี่ยวได้แม่แต่ยังหาจังหวะมอมอโต้ไม่ได้ครับโชคนิรันดร์ ขยับเข้าไปแล้วครับโชคนิรันดร์ครับ เจอแข้งขวาอีกอ้าว ขยับเข้าไปทำไม่ทำครับช้าปุ๊บเจอเจาะล่างมาเลยครับเจอแข้งขวาของธงชัยขวาอีกทีหนึ่งโอ้โหเตะส่งมุมไปเลยครับหมดยกสี่
ลุงโลด ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จาก Toyota K Motor นะครับ รวมถึง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ดี แท็ก ทู ห้า จี Happiness Express สัญญาณความสุขเร็วแรงทั่วไทย ธุรกิจ ห้า ดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอก เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย และรถกระบะมิตซูบิชิไททันขอขอบพระคุณครับ
พยายามจะฮึดนะครับโชคนิรันดร์นะครับขยับเข้าไปดูว่าเก่งกำปั้นขวาแน่นเหมือนกันธงชัยเองนี่ กลายมาเป็นมวยฝีมือแล้วครับตอนนี้ออกซ้ายออกขวาวนไปเรื่อยมีลูกถีบทำลายจังหวะเอาไว้ดูว่าจะเป็นงานยากแล้วนะครับโชคนิรันดร์เรี่ยวแรงนี่ก็ดูว่าลดน้อยถอยลงไปเยอะ ธงชัยก็ไม่ทำแล้วนะครับ
อ่ะก็ยังพยายามขยับเข้าไปเลยครับเจอแข้งขวาดักเอาไว้ครับ ขออนุญาตย้ำอีกทีนะครับอย่าลืมนะครับ รายการใหญ่เลยครับยี่สิบเจ็ดราชดำเนินก่อนครับส่วนยี่สิบเก้าสทิงพระสงขลานะครับขนชุดใหญ่เลยครับวันนั้นครับ ช่องทูเราก็ถ่ายทอดสดด้วยนะครับ ศึกมาตุภูมิมวยไทยครับ ที่สทิงพระสงขลานะครับ พี่เปิ้ลประชาสัมพี่เปิ้ลนครก็ฝากแจ้งข่าวมาครับ แล้วก็ขอบพระคุณไปยังสสกฤษชนพัฒน์นาคสั่วรวมไปถึงนายกแดงณัฐวุฒิแสงสีคำด้วยครับ อ่ะ ขยับเข้าไปยังมีหมัดครับพยายามหนึ่งสองต่อยโอ้ยทำท่ายอมหรือเปล่าครับเจอแข้งนี้เข้าไปครับ ดูครับ เจอแข้งขวาติดเบรกของธงชัยครับ แต่ก็ด้วยหัวจิตหัวใจครับ ร่างกายไม่รู้แต่หัวใจยังขออีกหน่อยนะ สักหมัดได้ไหมเจอแข้งอีกแล้วครับ เตะไปบริเวณแขนตรงนั้นนะครับย้ำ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 ไปแล้วครับเนี่ยครับ คือออกอาการตั้งแต่ช่วงปลายยกสี่แล้วครับเอาลุยต่อครับโชคนิรันดร์ครับ ผีจับยัดมีหรือเปล่าหมัดขวาพี่บอลหมัดขวาผีจับยัดมาหรือเปล่าเจอแข้งไปก่อนครับ
ว่าอ่ะ มา เอฟ ซี กองเชียร์ฝ่ายน้ำเงินก็มาอยากจะได้สักหน่อยครับผีจับยัดมาอย่างน้อยสักหนึ่งนับก็ยังพอดี แต่ว่า มันมัน เวลามันก็ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆครับเหลือประมาณครึ่งนาทีเองครับพี่อาลี
มาเกือบไปเหมือนกันนะครับไปออกแข้งขวาโดนต่อมโมโหนะครับของโชคนิรันดร์นี่ทำให้ฮึดออกมาไล่สาวหมัดอีกชุดหนึ่งจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าแต่มาถึงตอนนี้นี่ดูว่าสถานการณ์บนเวทีทำท่าจะสงบไปแล้วนะครับ ธงชัยก็ไม่ยั่วแล้วนะครับไม่ทำแล้วนะครับออกซ้ายออกขวาไปเรื่อยโชคนิรันดร์ก็เดินขยับแต่ว่าเรี่ยวแรงนั้นหมดเกลี้ยงถังจริงๆครับ ดูครับขยับเข้าไปโชคนิรันดร์ธงชัยก็คุมเกมแล้วนะครับครบห้ายกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
อ่ะมาอ่ะ นี่ครับไฟแดงธงชัย ก็มีพี่นุ้ยสี่มุมเมืองครับขึ้นไปรับสิทธิ์ลักนะครับ นี่อาจารย์ดอนชัย เดินไปรับใบให้คะแนน ก็นี่ครับมุมแดงครับมุมแดงธงชัยนุ้ยสี่มุมเมืองครับวันนี้โชว์ฟอร์มหล่อเลยนะครับเอาชนะคะแนนโชคนิรันดร์น้ำจิ้มดาบรันสารคามไปแบบส